เปิดคลิปแรกกันด้วย คลิปคีบเม็ดบัวออกจากฝักแบบชัดๆ ให้ความรู้สึกเหมือนดูคลิปถอนขนบีบสิวเลยเนาะ โล่ง ผมว่าสลามมันโดนความร้อนแน่ๆเลย มันถึงได้ไหลยืดหยดย้อยตึงหนืดลงมาแบบนี้ อันแน่มีเด้งกลับด้วยยังกับโยโย่ แน่นอนว่าเป็นภาพย้อนกลับ ของเล่นรูปทรงจรวด เฮ้ย ผิดคาดมาก ไอเราก็นึกว่ามันจะพุ่งขึ้นไปเหมือนจรวดที่ไหนได้ มีการกางใบพัดออกมาเว้ย บินเป็นเฮลิคอปเตอร์เลย แถมมีไฟแวบๆด้วย คุณผู้ชมดูคลิปแนวเหยียบสิ่งของแบบนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ รู้สึกสะใจหรือว่าฟิน แต่จะเหยียบอะไรก็เหยียบไปนะครับ อย่าเหยียบย่ำคนอื่นก็พอ มาเวไลฟ์โค้ชเฉย เป็นขั้นตอนการคัดไม้นะครับ จะสังเกตเห็นว่ามีไม้บางส่วนถูกดีดออกจากสายพาน ผมดูไม่ออกว่าเขาใช้เกณฑ์อะไรในการคัดเลือกท่อนไม้นะ โอ้โหเยอะมากเลยอ่ะ นี่เอามาถมที่หรือเปล่าครับ ยอกยอกยอกเป็นพวงๆแบบนี้น่าจะเป็นองุ่นหรือเปล่า ม้วนถุงเท้าได้น่ารักจุง ฮึใส่กลับด้านหรือเปล่า อ๋อ มันเป็นสไตล์ สะดวกดีแฮะ ผสมปูนเสร็จแล้ว แล้วก็ปล่อยมาตามท่อแบบนี้ ทำให้ง่ายต่อการเทพื้นปูน หรือเปล่า ผิวต้นไม้บวมเต่งเชีย อาจุ้ย พอจิ้มแล้วมีน้ำไหลออกมาด้วย มันเป็นน้ำอะไรอ่ะ ไม่ใช่น้ำยางแน่ๆ เป็นน้ำเหมือนน้ำในเถาวัลย์หรือเปล่า ถ้าเป็นที่บ้านเราเจอเต่าสองหัวแบบนี้มีขอหวยแน่นอน ไม่รู้ว่าที่ต่างประเทศมีแบบนี้หรือเปล่านะ แต่ผมก็ไม่เคยได้ยินข่าวคนอเมริกาแห่ขอเลขเด็ดอะไรอย่างนั้นเลยนะ ไอตอนเทไม้ไม่เท่าไหร่นะ แต่ตอนเรียงใส่รถบรรทุกมานี่เรียงมายังไงครับเนี่ย เรียงซะสวยเชียว น่าจะเป็นแท่งขนมปังกรอบ เคลือบคาราเมล โรยด้วยเม็ดมะม่วงหิมพานต์ แล้วก็ราดด้วยช็อกโกแลตกับ white chocolate ละมั้ง อือหือ แท่งใหญ่กว่าที่คิดนะเนี่ย ป๊าด เอาท่อน้ำท่อโลหะมาประกอบกันทำเป็นที่ใส่ขวดน้ำดื่มพร้อมก๊อก โคตรเท่ นอกจากใช้ประโยชน์ได้แล้ว ยังเป็นของตกแต่งบ้านอีกด้วย นี่มันงานศิลปะชัดๆ วุ้นใสๆในแก้วมันเหมือนเม็ดเจลหอมปรับอากาศเลยครับ ว้าว พอเทน้ำใส่ลงไปแล้วทำให้เห็นปลาฟลาวเดอร์ที่ซ่อนไว้อย่างชัดเจน เหมือนวุ้นใสหายไปเลย เขาโรยกากเพชรสีทองลงไปในน้ำแล้วก็คน วู้ กลายเป็นพายุกากเพชรสีทองเลย ยังไม่หมดนี่มีก๊อกสองอีก เป็นหุ่นข้าวโพดกำลังจุดไฟด้วยวิธีสมัยโบราณ กว่าไฟจะมอดหมดก็พอดีแหละ ได้กินข้าวโพดปิ้งพอดี เป็นกิจกรรมที่น่าสนใจ แล้วยังไม่ค่อยเห็นมีใครทำ น่าเอาไปทำเป็นกิจกรรมสันทนาการนะ รับน้องอะไรเงี้ย ขนาดผมยังอยากเล่นเลยเนี่ย แม่พิมพ์รูปปลาน่าจะทำมาจากซิลิโคนนะครับ เพราะถ้าเป็นยางซิลิโคนแบบหล่อแม่พิมพ์ทั่วไปนะครับ เกรดดีๆหน่อยก็ทนความร้อนได้สามร้อยองศาเลย หล่อโลหะบางชนิดที่มีจุดหลอมเหลวต่ำได้ โอ้ เพิ่งรู้ว่ามีแบบนี้ด้วย ถ้าเป็นการดูดเก็บพวกขยะทรายดินใบไม้แห้งอะไรเงี้ย ยังพอเคยเห็น แต่อันนี้ดูดเศษอิฐเศษปูนหนักๆ เออสะดวกดี จุดวิดบึ้ม แล้วใส่เข้าไปในน้ำอย่างนี้ไม่ใช่ว่าดับซะก่อนนะ แค่เนี้ย โธ่ เย้ ไปชมงานศิลปะสุดโสภีจากการเทสีกันครับ แม้จะไร้รูปทรง แต่ว่างดงามไร้ทิฏฐิ อันนี้เจ๋ง มันเป็นอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับล็อกประตูด้านในครับ แต่ใช้ได้กับประตูที่เป็นลูกบิดนะ เพิ่มความแข็งแรงอีกชั้น ไปดูการทำเมนูเต้าหู้ไข่ห่อสาหร่ายกันครับ มันทำให้ผมนึกถึงลูกชิ้นห่อสาหร่ายเลยแฮะ แต่เปลี่ยนจากลูกชิ้นเป็นเต้าหู้ไข่แทน น่ากินเอาเรื่อง อือหือ อย่างพลุน หลุมเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ แต่มันเกิดจากหอยหลอด เพื่อขุดหลุมเข้าไปอยู่ใต้ดิน ปาติโทยังมีตรงนี้อีกเหรอ ล้มเป็นโดมิโนเลยเว้ยเฮ้ย พืชที่พันอยู่ที่รั้วมันใช่ลำตึง เอ้ย ตำลึงหรือเปล่าครับ แม่สายเก่ง สายเป็นแดนเซอร์อาภาพรเลย เป็นเต่าได้น้ำแท้ๆ แต่ทำท่าทางดีใจดีใจ ยังกับปลากระดี่ได้น้ำเลย อ๋อ ดูน้ำซุปที่ไหลออกมาจากห่อเกี๊ยวนั่นสิ มันดูเจ้มจน น่ากินขนาด เป็นการเจาะผนังปูนนะครับ เพื่ออะไรไม่รู้นะ ขอดูต่อไปก่อนละกัน คงทำเป็นช่องสำหรับฝังอะไรสักอย่างแหละ เป็นงานปั้นแก้วที่ให้ feel เหมือนน้ำตาลปั้นมากเลยอ่ะ เคยกินไหมครับที่เขาจะปั้นเป็นรูปม้ารูปลิงอะไรเงี้ย ไม่น่าจะเตะเข้าประตูยากนะ ไม่ได้มีผู้รักษาประตูซะหน่อย เป็นไงผมปากดีไหม ไม่ได้เตะเองก็เงี้ยแหละ <laughs> พูดได้ ตรงดิ่งอย่างนี้จะพลาดได้ไง เย้ ผมไม่รู้ว่าเขาปลูกพืชอะไรนะ แต่ผมชอบโรงเรือนเขามากเลย มันดูไฮเทคอ่ะ ดูมีระบบระเบียบที่ชัดเจน มีการห่อพลาสติกด้วยแฮะ ยังกะช่อกุหลาบ แพคเกจจิ้งอย่างจึ้ง วัตถุใสสีเรืองแสงในถังสีแดง น่าจะเป็นอะคริลิกนะครับ ไม่น่าใช่หินนะ แต่ตรงฐานวางน่าจะเป็นหินแหละ จะสร้างชิ้นงานแบบไหนกันนะ แม่เจ้า เอาล้อแม็กมาทำเป็นโต๊ะรับแขก ผมเดาเลยว่าเป็นห้องรับแขกของสวนซ่อมรถหรือไม่ก็โชว์รูมรถแน่ๆ มีพีคกว่านั้นอีก เอาเครื่องยนต์มาทำโต๊ะ แม่สัตว์เลี้ยงแบบนี้ก็ดีนะครับ เชื่อฟังดี จูงไปไหนก็ไป หยุดจูงก็หยุด ไม่ดื้อไม่ซน ไม่ฉี่ไม่อึเรี่ยราด และไม่เปลืองค่าอาหาร ฮึซึม เอ้า นึกว่าจะว่าย แต่หมุนควงสว่านเฉย หมุนเก่งอย่างนี้ เคยเป็นนักกีฬาระบำใต้น้ำมาก่อนหรือเปล่า เขาจะลงสีออกมาเป็นแบบไหนกันนะ อย่าบอกนะว่าจะทำให้เหมือนกับด้านบนน่ะ ลงสีดำแบบนี้ไม่น่าใช่แล้วล่ะ เฮ้ย คุณผู้ชมเห็นหมีไหมครับ ไม่น่าเชื่อเลยว่าการเอาแปรงมาปาดสีแบบนี้ มันจะทำให้รู้สึกดีได้ น่าจะเป็นการตอกตัวอักษรลงไปบนก้อนสบู่นะ เป็นคำว่าอะไรอะโอมิแอมเหรอ ให้ตายเถอะ ถ้ากินหมดนี่ไม่ไตพังพอดีเหรอ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย กรรไกรก็นะ ทิ่มเข้ามาพรวดพลาดซะ เสียวโดนหน้าชิบเป๋ง อุ้ย กินเป็นตาแซบแท้นอ มันคล้ายๆพวกกัญชาบดเลยครับ ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะ คลิปนี้ไม่ดีเลยอ่ะ บาปนะเนี่ย เพราะมันคือการทำแท้ง จะบ้าเหรอ ทำแท้งน้ำไม่ใช่ทำแท้งอย่างนั้น ว่าจะไม่เล่นมุกนี้แล้วเชียว แต่อดไม่ได้ เออเป็นวิธีบ้านๆแต่ได้ผลดีนักแลเขาราดน้ำร้อนลงไปบนพลาสติกให้มันหดตัวหุ้มขวดไม่ต้องไปซื้อที่เป่าลมร้อนมาใช้เลย ให้ตายเถอะไอ้เขียวๆนี่มันคือของกินจริงดิ นึกว่าตะไคร่น้ำอย่างคือที่ตักนี่คือส่วนที่เอาไว้หรือเอาออกเนี่ย ไปชมงานปั้นแก้วสุดแพรวพราวกันครับที่ผมใช้คำว่าแพรวพราวก็เพราะว่าผมไม่รู้จะใช้คำไหนให้มันคล้องจองกับคำว่าแก้วเหตุผลไม่แค่นี้แหละ ที่เห็นอยู่นี้คือหัวแปรงขัดพื้นนะครับไม่ใช่ไม้เมตรนะ จะยาวไปใส่นอเอามือไปลูบตามขนแปรงแบบนี้มีหรือจะไม่ฟิน อุบละ ใส่เสื้อเองเลยเว้ยถ้าเป็นหมาผมเหรอมีแต่จะถอดเดี๋ยวนะเป็นภาพย้อนกลับตอนกำลังถอดหรือเปล่าชักไม่แน่ใจ แม่ feel เหมือนนั่งเกวียนนั่งรถม้าเลยเนาะว่าแต่เขาทำอะไรกับพืชที่ปลูกไว้หว่า กวาดมารวมกันไว้เหรอแล้วค่อยมาเก็บอีกทีหรือเปล่า ไม่ชอบเครื่องมือนี้เลยอ่ะมันโหดร้ายเพราะมันคือเครื่องยิงตาปูไปยิงตามันทำไมยิ่งเดินลำบากอยู่เล่นไปเป็นบุญตาจริงๆที่ได้เห็นส่วนหนึ่งของโรงงานผลิต bubble กันกระแทกว่าแล้วก็อยากจะบีบเล่นให้มันแตกแป๊ะๆเลยแม่พูดแล้วก็คันมือ ไปดูการผสมปูนกันครับ ก็ถูกแล้วไง ผมพูดอะไรผิดหรือเปล่า มือม่วงแบบนี้น่าจิ้มพริกเกลือกินนะถุยนั่นมะม่วงมุกห้าบาทสิบบาทก็เอาตอนนี้นึกไม่ออกโคตรตันเอ้านึกว่าล้างออกไปแล้วเชดใช้รถรางเสิร์ฟอาหารไม่ต้องเดินขึ้นเดินลงไอเดียดีมีจุดขายน่าจะเป็นที่ไทยหรือเปล่าเห็นมีไก่ย่างกับกระติบข้าวเหนียว ผมเคยเห็นจักรยานที่มีล้อใหญ่ๆอยู่นะแต่อันนี้มันไม่ใช่แค่ใหญ่แล้วแต่เขาเอาล้อรถเก๋งมาใส่เลยนี่หว่าแค่ดูเขาปั่นก็รู้สึกขาล้าแล้วอะ โอ้ my god นี่มันรูปไข่หรือดวงจันทร์เนี่ย ดูโรงงานทำแท้งไปแล้วคราวนี้มาดูโรงงานทำถังกันบ้างเอาพลาสติกใส่เข้าไปในแม่พิมพ์แล้วก็ทำการกดอัดให้เป็นรูปทรงทะแดน ปาร์ตไอศครีมกล่องเบ้อเร่อเลยครับกล่องดูดีมากสมมุติว่าไอศครีมกล่องละร้อยบาทค่ากล่องเนี่ยน่าจะประมาณสามสิบบาทแล้ว คิดได้ยังไงเอารถแมคโครมาช่วยในการฉาบปูนแบบนี้แต่ต้องเกาะดีๆนะครับถ้าร่วงนี่งานเข้าหนักเลย น่าจะเป็นชุมชนแออัดนะครับสลัมฮือสลามเล่นไปอย่าท้อหวานๆไปมันต้องได้สักมุกแล้วนะ อ๋อจะทำม่าพัดย้อมเอ้ยผ้ามัดย้อมนี่เอง โอ้โหนี่เห็ดหรือล่มครับเนี่ยเทิงใหญ่เทิงบานมันคือเห็ดอะไรใครทราบบ้างครับถ้าใครตอบได้นะ เก่ง ปั้นอะไรอ่ะหมาหลังอานกินเวเล่นกล้ามนั่งจ๋องเหรอพูดไปเรื่อย มะมังกรเหรอทำไมทำหน้าเบื่อโลกอย่างนั้นน่ะ ไม่เคยเห็นเครื่องตัดหินแบบนี้มาก่อนเลยแฮะตัดหินเหมือนตัดไม้อ่ะตัดได้บางมาก ดูดิ เขาปาพั่วให้ปักดินเพื่อขุดหลุมปลูกพืชเหรอ เออแปลกดีแฮะ แล้วปาไปปักดินทุกครั้งเลยนะ ไม่มีพลาด ไปดูส่วนหนึ่งของการผลิตขวดแกลลอนกันครับ ลักษณะคล้ายๆการทำแท้งน้ำเมื่อกี้เลยใช่ไหมล่ะ ไปดูการให้อาหารเหล่าลูกกวางกันครับ ดูดกันอย่างเมามันเลยเชียว เหมือนดูดนมจากเต้าอ่ะ ไม่มีการแย่งกันเลยเว้ย ขวดไหนว่างก็เข้าไปดูด งานแบบนี้เหมือนจะง่ายใช่ไหม แต่ผมว่าไม่ง่ายนะ สมมุติว่าจะไปห้องน้ำเงี้ย หยุดกลางคันไม่ได้นะ เพราะกระป๋องมันไหลมาเรื่อยๆ หรือเปล่า What มันเป็นของกินเหรอ ทำไมสีมันเป็นสีเงินเหมือนพวกตะกั่วอย่างนั้นน่ะ อ๋อ ผมเก็ตแล้ว น่าจะเป็นเพราะฟิลเตอร์ที่เขาใส่เข้าไปใช่ไหม เลยเห็นเป็นอย่างนั้น คลิปนี้ก็เช่นกัน เขาทำราวบันไดรั้วบันไดจากไม้อัด แล้วก็มีปูนสอดแทรกอยู่ข้างใน ใช่ไหมครับ ใครทราบบ้าง เชดตรงสันราวสวยชิบเป๋ง งานละเอียดคอดๆอย่างโปร ขุดดินพร้อมกับหย่อนผักลงไปในหลุมทันทีเลย แทบไม่มีดีเลย์ เฮ้พวก ก่อนจากกันไป อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปหน้าด้วยล่ะ แล้วเจอกัน